ค่ะวันนี้มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมีรถแต่งจัดหนักจัดเต็มมานำเสนอค่ะ กับตัว Z Edition แท้คันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองเป็นสีดำสุดยอดนิยมเลยนะคะอ่าเดี๋ยวมาเริ่มดูที่ด้านหน้ารถกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาในกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นหน้าใหม่หน้ารกโค้งกันเลยทีเดียวนะคะ สีตัวรถสีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สีดำสียอดนิยมเลย เดี๋ยวเราตามไปดูข้างๆรถกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะ เราลงล้อแม็กเวลมาให้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สภาพยางของเรายังเป็นยางปีใหม่ไม่น้อยนะคะ สภาพยางยังใหม่ใช้งานได้ไปนานๆแน่นอนนะคะ รายละเอียดรอบรถของเรานะคะ ยังอยู่ดีอยู่สวยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดกระจกนะคะ จะเป็นคลุมด้วยโครเมียมเลยนะคะ สวยๆตัดกับตัวรถสีดำสวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะล้อด้านหลังก็ยังเป็นล้อสภาพดีนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ล้อแม็กเวลสภาพยางปีใหม่แน่นอน และตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Z Edition นะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าบั้นท้ายของน้องโก่งแบบนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเป็นของแท้นะคะ เป็น Z Edition แท้นะคะคุณลูกค้า มาดูด้านหลังนิดนึงค่ะ สำหรับด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเหล็กค้ำลงป้ายไทเทเนียมนะคะ เราแต่งมาให้จัดเต็มพร้อมเอาใจสายซิ่งเลยนะคะ โตโยต้านะคะ ยังอยู่ดีอยู่ครบนะคะ ไม่มีขึ้นสนิมยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นเปิดภายในให้ชมกันค่ะ สำหรับภายในนะคะจะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ สภาพเบาะยังสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการขาดหลุดรุ่ยนะคะยังเป็นสภาพสวยสภาพเดิมโรงงานนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีดำดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และดูตรงนี้กันค่ะ อ่าสำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะเม็ดอาร์คยังสวยกลมกลิกครบทุกจุดเลยนะคะ ยังสวยเดิมๆโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ รับประกันนะคะว่าไม่เชื่อไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแคปของเรากันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นรถกระบะแคปนะคะรายละเอียดของแคปนะคะ จะเปิดได้ สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวน็อตแคปนะคะ ยังเป็นน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ยังอยู่เดิมๆยังสวยงามนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ และในส่วนของด้านหลังแคปตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังค่ะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะยังเป็นเบาะหนังใหม่ๆเลยค่ะ อ่าน้องเฟิร์นขออนุญาตสตาร์ท เปิดกุญแจให้ดูเลขไมล์กันนะคะสำหรับเลขไมล์ของเราหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นห้า พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นหน้าจอแบบทันสมัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะรับสายวางสายนะคะ หรือว่าเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยทันสมัยมากๆเลยนะคะ ระบบแอร์นะคะยังเป็นระบบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าปรับความเย็นได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ค่ะ ยังเป็นเกียร์เดิมๆโรงงานเลยนะคะ เป็นเกียร์ manual ใช้งานได้ง่ายนะคะหก speed ค่ะ ค่ะสำหรับแผงประตูของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ปุ่มปลดล็อกปุ่มล็อกนะคะ ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะคะ ยังใช้งานได้ตามปกติเลย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟไฟบนไฟล่างไฟหรี่นะคะ ยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตัวปัดน้ำฝนต่างๆนะคะ ยังอยู่ดีอยู่สวยไม่มีการแตกหักแต่อย่างใดเลยค่ะ มาชมพระเอกตัวจริงของคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะมาในห้องเครื่องเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องของเขายังใหม่กริบนะคะ คุณลูกค้าสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวน็อตต่างๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะนะคะคันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวแผ่นเพจต่างๆ ยังอยู่ดีอยู่สวยนะคะ อยู่ครบแผ่นมอกยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านบนค่ะ จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยชนบุบแน่นอนนะคะ รับประกันเลยว่ายังสวยงามยังสวยตรงปกครบทุกจุดแน่นอนนะคะแผ่นกันความร้อนค่ะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังสวยงามไม่มีการขาดทุกคุยแน่นอนค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะแคปไว้ใช้งานสักคันนะคะ แต่ไม่อยากผ่อนสูงไม่อยากผ่อนยอดเยอะนะคะ อยากผ่อนสบายกระเป๋าน้องเฟิร์นแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาสุดคุ้มเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากคุณลูกค้ามีเอกสารดีประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หากสนใจนะคะรีบโทรมาหาน้องเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สอง สี่ สี่ สอง เจ็ด นะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะจะทิ้ง คิว อาร์ code ให้นะคะเพื่อ add ไลน์เข้ามาได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ